นะฮะ นะครับ จะมีพระพุทธรูปนำหน้านะครับ ดอกไม้นะครับ ก็ บูชาดอกไม้ธูปเทียนปัจจัยเราก็จะมีต่างหากนะครับนะ ปัจจัยเราก็จะมีต่างหากนะครับ วันนี้ก็ หลวงพ่อ วัดนานาชาตินะหลวงพ่อโหเฮงเนี่ยเนาะ <laughs> ท่านก็ได้ออกอากาศทางวิทยุ วันนี้หลวงพ่อก็ได้นำปัจจัยนะครับ มาร่วมบริจาคเป็นจำนวนเงิน500 บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ นะครับ
มาเลย เอาเก็บก่อนบ่
มาเก็บก่อน
นะถ่ายรูปให้เลยแป๊บนึง สองคน
ฉันใด ชาตินี้ก็คือชาติหน้าของชาติที่แล้วก็ฉันนั้น นะเข้าใจง่ายๆนะครับเข้าใจง่ายๆชาตินี้คือชาติที่แล้วคือชาติหน้าของชาติที่แล้ว ก็ฉันนั้นนะครับ ดวงอาทิตย์เกิด ขึ้นทิศตะวันออกทุกวัน พอตอนเย็นเขาก็ลงทางทิศตะวันตก พอเช้ามาก็ขึ้นทางทิศตะวันออกเหมือนเดิม นะครับเป็นปริศนาธรรมนะ เป็นปริศนาธรรมเพราะฉะนั้นแล้ว ชาติหน้ามีอย่างแน่นอนนะชาติหน้ามีอย่างแน่นอน ท่านอย่าไป คิดว่าไม่มีแล้วชาติหน้ามีชาติเดียว อะไรที่ดีอะไรที่ชอบอะไรที่งามก็ทำไป ที่จริงแล้วถ้า
สมุราจากโตเป็นพระนครบ้านหมู่คนบน หลวงปู่มั่นเป็นพระสมถกรรมฐานปัจจากรรมฐาน เป็นพระธุดงค์ ธุดงค์แปลว่าเครื่องกำจัดกิเลสมี13ข้อ เช่น
อันนี้ ขี้เมาบ่
หลวงปู่
ขี้เมาบ่
หลวงปู่โต พระอาจารย์โต วัดพระแก้วมรกต ลูกศิษย์หลวงปู่มั่น ก็มีหลวงปู่ดูล หลวงปู่แหวน
โอ้ยับนะบนใจเฮย
พระอาจารย์สิงห์อยู่โคราช แล้วก็ มีหลวงปู่สิงห์ ที่จังหวัดนคร
โอ้เอาไหมนี่ดูจี้นี่
อยู่เชียงใหม่หลวงปู่หลวงหลวงปู่สิงห์
เอาไหม สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับด้วย
และหลวงปู่แว่นสุรโตจังหวัดลำปาง
เออเอามาเนี่ย
ที่สายหลวงปู่มั่น พวกนี้เก่งอุทิศสายอุทิศศาสนา
เอาไหนเอาไหนเอาหยิบเอาเอาหยิบเอาเองเอาหยิบเอาเองเอาอยากกินอันไหนเอาหยิบเอา
แล้วก็มีข้างหลังก็มี
มาสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับเออ
หลวงปู่ขาวพระถ้ำกลองเพล แล้วก็ ลูกบริวารก็คือภูเขาจากบนเพลงแล้วก็ท่านตนทุกวันนี้ก็ เผยแผ่ศาสนาเกี่ยวกับเรื่อง ธรรมะโสดาบันตัดอบายภูมิ ละสกายทิฏฐิชาวจรประมาทอุปรการปราคะ ไม่อยากไปนรกผู้มีศีลห้าเป็นของเขต ศีลห้าถือศีลห้า